สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้มาเจอกันในตอนเอ่อรีวิวเมล่อนจากทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคิวของเมล่อน นี่นะครับผม PIECE MELON นะครับผม PIECE MELON นี่เป็นของ พี่นุนะครับผมพี่นุจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนหน้าที่มีฝีมือในการ ปลูกเมล่อนค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมเนาะก็ปลูกมาหลายปีแล้วผมสำหรับ พี่นุนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะผมเนาะสำหรับ พี่นุนะครับผมเนาะก็จะโพสต์ ขายเมล่อนนะผมช่วงที่ ตอนตัดนะครับผมเนาะก็พี่นุก็จะอัปเดตการปลูกการอะไรเหมือนเหมือนฟาร์มทั่วไปนะผมเนาะก็จะ อัปเดตว่าเฮ้ยถึงช่วงนี้จะตัดวันไหนอะไรยังไงเนาะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยู่ บริเวณใกล้เคียงพี่นุหรือว่าจะเข้าไปรับเองเนี่ยพี่นุก็มีบริการจัดส่งให้ถึงที่นะครับผมเนาะใครสนใจก็ลองดูครับผมเนาะหรือว่าใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็ จะติดต่อซื้อจากพี่นุก็ลองติดต่อดูครับผมในเพจ Facebook นะผมพี่นุก็ มีรับบริการรับเจาะบ่อบาดาลด้วยนะครับผมนะใครอยู่ในละแวกใกล้เคียงพี่นุนะก็ลองติดต่อไปนะผมเนาะเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยเนาะติดปั๊มโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยเนาะก็ลองถามพี่นุดูนะผมเนาะ เรามาดูเมล่อนของพี่นุเลยนะครับผม เอ่อ พี่นุปลูกรอบนี้ที่ผมเอ่อได้มาจากพี่นุนะมีสองสายพันธุ์นะผมเป็นไข่ทองคำเนาะกับ ตัวนี้เป็นคิสมีผม เนาะก็เป็น ของเทพมงคลทั้งคู่นะผมเนาะก็ดูคิสมีนี่โอ้โหผิวมันเป็นสีเหลืองแล้วครับผมเนาะ อันนี้อยู่ที่ผม ประมาณกี่วันเนี่ยหกวันเจ็ดวันนะผมเนาะรวมๆแล้วก็น่าจะ เกือบเกือบสิบวันนะผมเนาะถ้าถ้า หมายถึงอายุการบ่มนะครับผมเนาะ ก็ ไม่มีเวลาเลยครับผมนะเพิ่งจะมีเวลาในที่จริงแล้วจะผ่า ที่จริงแล้วอยากจะบ่มสักห้าวันแล้วแล้วแล้วผ่ารีวิวแล้วผมนะแต่พอดีไม่มีเวลาเพิ่งเพิ่งจะมีมีเวลาเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยนะผมเนาะ เนี่ยก็ ลองดูผมเนาะ ก็บ่มนานๆก็น่าจะอร่อยเหมือนกันเนาะสำหรับคิสมีแต่ถ้าเป็นไข่ทองคำนี่อาจจะบ่มนานไปนิดนึงนะครับผมเนาะความกรอบมันอาจจะหายไปผมดูจาก การมันเหี่ยวมากเลยผมเนี่ยแต่ถ้าเป็นสายเนื้อนุ่มเนี่ยก็จะดีนะผมถ้าบ่มนานๆนะครับผมเนาะเนื้อก็จะนุ่มละมุนนะผมเนาะแต่นี้น่าจะบ่มนานไปหน่อยนี่เกือบเกือบสิบวันแล้วผมเนาะถ้านับจากพี่นุตัดมานะผมเนาะมันความกรอบอาจจะ หายไปผมหรือว่าอาจจะเนื้ออาจจะซอฟลงผมอาจจะไม่ค่อยกรอบละเดี๋ยวลองผ่าดูผมเนาะว่าจะเป็นยังไงครับมามาผ่ากันเลยนะผม ขอลองไข่ทองคำก่อนนะ ไข่ทองคำนี่ปกตินี่เราเราผ่าไปเนาะมันจะลั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนาะลั่นคือเป็นรอยแตกน้ำมีดนะผมอันนี้บ่มมาหลายวันนะเนาะประมาณเกือบเกือบสิบวันนะครับผมเนาะอยู่ที่ผมเนี่ยหกเจ็ดวันละแล้วพี่นุตัดอีกเนาะมันก็ใกล้ๆน่าจะใกล้ๆสิบเอ่อสิบวันแล้วเนาะเดี๋ยวลองดูว่าผมว่ามันจะลั่นไหมผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยลั่นแล้วผมเพราะว่า โอ้โหแต่เนื้อแน่นมากโอ้โห ความลั่นมันมันจะไม่ค่อยลั่นละก็ลั่นนิดนึงนะผมลั่นน้ำมีด โอ้ยเนื้อแน่นมากครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแน่นจริงๆ เมล่อนจากคนปลูก อ่า คนปลูกที่มีฝีมือนะครับผมโอ้โห งี้ไม่ต้องพูดแล้วมั้งครับผมดูจากเนื้อก็ ดูความหนา ลักษณะของเนื้อโอ้โหแน่น เพราะว่ามันบ่มนานผมสายกรอบมันบ่มนานเนาะมันอาจจะ ความกรอบมันอาจจะซอฟต์ๆลงไปแล้วผมเนาะ จริงๆแล้วบ่มสัก สามวันห้าวันเนี่ยสายกรอบก็ยังโอเคนะน่ายังกรอบนี่ผมบ่มนานไปนิดนึงความกรอบมันอาจจะซอฟต์ลงไปละเนาะผ่าแล้วอาจจะไม่ลั่น โป๊ะนะครับผมเนาะ จริงๆแล้วเราลงมีดไปเนี่ยไข่ทองคำเนี่ย <laughs> มันจะลั่นแซงมีดเลยนะผมเนาะรอยรอยแตกมัน ชิมก่อนนะครับอืมอืม เออดูซอฟต์ลงโอ้แต่แต่โอ้แต่ก็ยังกรอบอยู่ได้ยินเสียงไหมครับ โอ้โหเนื้อแน่นจริงโอ้กรอบอยู่ครับผม อืมกรอบโอเคเนาะ ปึ๊บเนี่ยขออนุญาตชิมก่อนนะครับ เอาส่วนนี้แล้วกันเนาะ นี่นะครับขออนุญาตนะครับผม อื้อหือ กรอบอยู่ครับผมไม่ได้ยินเสียงไหม อืม หวานนำครับผม หวานนำแล้วตามด้วยกรอบ อืมอร่อยครับอร่อย ไม่ต่ำกว่าสิบห้าบิตครับผม หวานหวานดี แต่อาจจะ ไม่ได้กรอบแบบ กรอบแบบสุดๆเหมือนตัดสดหรือว่าบ่มไว้สัก สามวันห้าวันผมเพราะว่านี่สิบวันแล้วเนาะเนื้อมันจะซอฟต์ลงแต่ฟังจากที่ผมเคี้ยวเนี่ย เพื่อนก็น่าจะรู้แล้วว่า มันกรอบอยู่ครับผมแต่อาจจะกรอบไม่ กรอบซอฟต์ลงอ่ะซอฟต์ลงจาก จากเราตัดสดหรือว่าบ่มไว้ไม่กี่วันอ่ะ ฟังเสียงครับ อืมอืม รู้สึกว่าเคี้ยวเพลินนะผม อาจจะ ซอฟต์ลงอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืมโอเคครับผม ถือว่า อร่อยอร่อยมากเลยอะครับผมผ่านครับ มาต่อไปเรา ผ่า คิสมีนะผมคิสมีนี่ ไม่ต้องบอกนะจากผิวสีเหลืองเออจากผิวสีเขียวก <laughs> ลายเป็นสีเหลืองนี่ก็ คือสุกจัดนะผมเนาะ ลองดูครับผม ลูก โอ้ ผมไม่ได้ชั่งน้ำหนักให้ดูเนาะ ลูก น่าจะขนาด เอ่อ โล โลเจ็ด โลแปด เนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับผม โอ้โห กลิ่นหอม กลิ่นหอม ชุบ ตัดให้มันขาด โอเคขาด มาดูนะครับ โอ้โห หอม อืม ฟึบ โอ้โห ดูเนื้อ ดูเนื้อ อืม เนื้อหนาโอเคนะครับผม ใช้ได้เลยล่ะ โอ้ กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากเลยครับผม มา เดี๋ยวลองดู โอ้ กลิ่นหอม นี่ นุ่มแล้วครับผม นุ่มแล้วครับผม น่าจะละมุนเลยแหละเนาะ เสียงมีนิดเดียวเองนะ เสียงติดขอบนิดเดียว โอเค ผมว่าน่าจะละมุนระดับหนึ่งเลยแหละ ชิมเลยแล้วกันนะผม โอ้โห หอมมาก เนื้อน่าจะละมุนนะผม แต่เนื้อมันดูไม่ค่อยฉ่ำเนาะ คิสมี อืม เออ หวาน ดูนี้ คือมันบ่มหลายวัน เอ่อ สัมผัสแรกที่เข้าลิ้นไปนะผม กลิ่นหอมมันมาก่อน เพราะว่ามันบ่มหลายวัน ตามด้วยความนุ่มครับผม ถามว่าละมุนไหม ผมว่ามันรวมกันอะ นุ่มครึ่งหนึ่ง ละมุนครึ่งหนึ่ง คือเอาฟันจิกลงเนื้อเนี่ย มันได้ความนุ่ม เอาลิ้นบี้อะ เนื้อมันยุ่ยๆครับผม มันจะละมุนครึ่งหนึ่ง นุ่มครึ่งหนึ่ง อุ้ยอร่อยดีครับผม ติดใจ โอ้ชิม หลายชิ้นเลย อืม โอเคครับผม ชอบชอบ อร่อย อร่อย หวานหวาน เดี๋ยวลองวัดหวานให้เพื่อนดูนะครับผม มัน มันฉ่ำเหมือนกันนะ ตอนเรากินแต่เราผมผ่าแล้วดูเนื้อแบบเนี้ย มัน มันเหมือนไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ แต่ว่าเรากินอ่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แบบนี้ไม่ต้องพูดแล้วเนาะ เลยเลขสิบห้าไป เลยสิบหก สิบหกแต่สิบเจ็ดอ่ะ ไม่ต้องถามถึงความหวานนะผม หวาน หอม ถามว่าหอมเยอะไหม บ่มมานานขนาดนี้ หอม เลยระดับกลางๆไปครับผม หอม หอมดี แต่ไม่ แต่คิสมีมันไม่ได้หอมโชยนะผม เนาะ มันจะเป็นหอมต้องแบบ เอาจ่อใกล้ๆ กลิ่นก็ เอ่อ แรงเหมือนกันนะผม แต่กลิ่นไม่โชยเฉยๆ ผมหอม หวานหวานนี่ไม่ต้องพูดเลยหวานหอม นุ่มละมุนอ่ะรวมกันระหว่างนุ่มกับละมุนครึ่งครึ่งครับผมเนาะแต่จะไม่ไม่ไม่ถึงกับละมุนแบบพวกคาวเมล่อนอะไรเงี้ยเนาะคาวเมล่อนถ้าบ่มนานๆก็จะเป็นแบบ เข้าปากไปก็จะเป็นละมุนไปเลยเนาะความนุ่มอาจจะไม่มีละ ไอ้ส่วนเอ่อไข่ทองคำนี่ผมคงไม่ต้องวัดหวานนะเนาะผมว่าน่าจะประมาณสิบ สิบห้าอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่ามันหวานกรอบดีละเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่ง ฟาร์มนะผมนะสำหรับ PIECE MELON ของ พี่นุนะครับผมเนาะจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะผมที่ทำเมล่อนที่มีคุณภาพที่ดีนะผมเนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่นุได้นะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ